ชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นชุมชนชาวเผ่าภูไทยที่มีอัธยาศัยไมตรีในการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ชุมชนมีการบริหารจัดการโดยใช้พลังบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ส่วนราชการต่างๆ โดยผู้นำชุมชนเป็นศูนย์กลาง ขับเคลื่อนร่วมกับสมาชิกในชุมชน ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ และนำทุนทางวัฒนธรรม ประเพณีภูไทย และงานบุญประเพณีที่โดดเด่น มาขับเคลื่อนเที่ยวชุมชนยลวิถี โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาลมาเป็นหลักในการพัฒนาชุมชน
ในส่วนของการสนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับ เทศบาลตำบลกุดหว้าของเราได้ดูแลพื้นที่ได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีของเราก็ได้ตั้งงบสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีไม่ว่าจะเป็นบุญพวงมาลัยนะครับ ซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ และที่ยิ่งใหญ่จริงๆก็คือบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับ เราจะจัดทุกปีในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งเทศบาลได้จัดตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการในส่วนนี้ถึง 1 ล้านบาทนะครับสำหรับบุญบั้งไฟตะไลล้านของเราก็ขอเชิญพี่น้องได้มาเที่ยวมาชม เราจัดภายใต้มาตรการโควิดนะครับ แต่ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้านะครับเป็นชุมชนเผ่าผู้ไทยนะครับที่มีวิถีชีวิตมีประเพณีมีวัฒนธรรมสืบทอดกันมายาวนานนะครับชุมชนอยู่ด้วยกันนะครับฉันพี่น้องนะครับโดยอาศัยบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนนะครับที่ทำให้คนในชุมชนนะครับเป็นคนดีสุขภาพดีรายได้ดีนะครับ
เมื่อเดินทางมาเที่ยวชุมชนยลวิถีที่ชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้า ทุกท่านจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมอันงดงาม ซึ่งเป็นวิถีชีวิตและเป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชน ได้แก่การบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่นักท่องเที่ยว ต่อด้วยการชมดนตรีและการฟ้อนรำภูไทยที่สวยงามของชาวเผ่าภูไทย
ค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการไปพัฒนาชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งชุมชนดังกล่าวเป็นชุมชนผู้ไทย แล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมบั้งไฟตะไลล้าน เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้เอาบั้งไฟตะไลล้านเนี่ยมาดีไซน์เป็นลายปักเป็นลักษณะของบั้งไฟแล้วก็มีควันออกมาด้วย แล้วก็เอาไปปักลงบนผ้านะคะ ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ที่นั่นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นการต่อยอด แล้วก็ยกระดับได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะ
ประเพณีบุญพวงมาลัยไม้ไผ่แห่งเดียวในโลก จัดขึ้นในประเพณีบุญข้าวประดับดิน หรือบุญเดือนเก้าของชาวอีสาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นประเพณีที่แฝงไปด้วยความศรัทธา วัฒนธรรมที่สืบทอดจนกลายมาเป็นประเพณีที่งดงาม และเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน
พวงมาลัยไม้ไผ่นั้นมีมาคู่กับกุดหว้า100 กว่าปีมาแล้วครับผม แต่ก่อนนะสายแขวนปัจจัยถวายพระบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดิน ต่อมาทางวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นซีพอตเป็นโคมแขวนในปี 2562 และมาพัฒนามาเป็นโคมไฟตั้ง แล้วก็มีออเดอร์สั่งมาทั้งต่างประเทศและในประเทศ เป็นมูลค่าก็หลายแสนบาทครับปีหนึ่งครับ
นอกจากนี้ชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้ายังมีวัฒนธรรมประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นที่เลื่องชื่อของตำบลกุดหว้าด้วยขนาดที่ใหญ่ของบั้งไฟ ซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งบั้งไฟตะไลล้านของชุมชนกุดหว้ายังได้ถูกบันทึกว่าเป็นบั้งไฟตะไลล้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ชมรมบั้งไฟตะไลล้านของพี่น้องชาวตำบลกุดหว้านะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณ300กว่าชีวิตนะครับซึ่งถ้ารวมเป็นกลุ่มเป็นค่ายก็มีอยู่ประมาณ50ค่ายนะครับซึ่งสมาชิกนั้นจะประกอบไปด้วยเยาวชนท่านอาวุโสนะครับที่ร่วมกลุ่มเดียวเป็นคณะนะครับซึ่งบั้งไฟก็มีบั้งไฟตะไลหมื่นตะไลแสนตะไล2 ล้านตะไล10 ล้านนะครับที่สร้างสรรค์อยู่ทุกมือนี้นะครับนอกจากเป็นผลงานเป็นผู้บรรยาของพี่น้องเราแล้วนะครับการยังสร้างรายได้ให้กับคณะทีมงานพี่น้องช่างบั้งไฟนะครับซึ่งสร้างรายได้ให้ชุมชนเราเป็นล้านๆนะครับไม่ได้น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชมรมบั้งไฟเฮานะครับขอบคุณครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นของชุมชน วัดกกต้อง มากราบสักการะพระเจ้าองค์หมื่น และมีแหล่งเรียนรู้หัตถกรรมมาลัยไม้ไผ่ บ้านภูไทยร้อยปี วัดภูด่านไห เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมบนเขาท่ามกลางธรรมชาติที่สงบ มีถ้ำมรกตที่สวยงาม ภูผาผึ้ง เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางธรณีวิทยาที่มีความโดดเด่น มีสะพานหินที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ซึ่งมีการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวภายในชุมชน และเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวอื่น เช่น วัดวังคำ อำเภอเขาวง และมีที่พักโฮมสเตย์ตะไลล้านบ้านกุดหว้าไว้รองรับนักท่องเที่ยว
คือเจตนาอยากให้คนมาเห็นสถานที่ที่มันสวยงามสงบร่มเย็น เข้ามาแล้วก็เย็นอกเย็นใจประทับใจกลับไป
ขอเรียนว่าขณะนี้โฮมสเตย์ของกุดหว้านี้ได้ผ่านมาตรฐานมาแล้ว 20 หลัง ก็มีความยินดีและพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในชุมชนของเราครับ
ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยซีพอตที่โดดเด่น คือ มาลัยไม้ไผ่ประยุกต์เป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยิ่ง และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ชุมชนยังได้ปรับรูปแบบการขับเคลื่อน มาสร้างคอนเทนต์และจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมผ่านการไลฟ์สดทาง Facebook LINE และ Instagram ชุมชนคุณธรรมบ้านกุดหว้า มีความพร้อมและรอคอยการมาเยือนของทุกท่าน มาสัมผัสวิถีภูไทยเที่ยวชุมชนยลวิถีที่ชุมชนแห่งนี้ด้วยความยินดียิ่ง
เที่ยวชุมชนยลวิถีบ้านกุดหว้าเย้